สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะพามาดูการทำงานของเจ้าแคทเทอร์มิล่าครับ 320GC หรือว่า จะหนุ่มมากันนะ <laughs> แหม โอ้เล่นดินตับม้าครับพี่น้อง ตักใส่เจ้า โปรเฟีย12ล้อครับนี่ โอ้ ถือว่าจวดจ้าดเลยครับนี่ ใครว่าแคทช้านี่ไม่ช้านะครับนี่ แหมจ้วงเอาจ้วงเอาเลย โอ้ ข้างล่างเลยเป็นดินตับม้านะครับ ถือว่าเจาะแข็งกันเลยทีเดียว โอ้ ยื่นสุดบูมเลยครับพี่น้อง ตั้งรับเลยครับตั้งรับ <coughs> อ่ะ อย่าเลยลูกพี่เอาเลย ทีมงานนี้เล่นแต่12ล้อนะครับ โอ้ แข็งมากครับพี่น้องข้างล่าง คือว่าเจาะเจอดินชั้นแข็งนะครับ อู้ เขาว่าที่สุดของรถขุดก็คือแคทนี่แหละครับนี่ เจอดินแข็งเจอดินตับม้านี่สบายๆครับนี่ ทำงานไม่มีอาการเลยครับ สู้นะครับสู้ดินแข็ง โอ้จัดแบบเต็มอุ้มเลยนะ สระลูกนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมมาถ่ายตั้งแต่เปิดบ่อ อันนี้ก็โอ้ สุดจัดครับนี่ดูผลงาน ถือว่าขุดสระได้สวยครับนี่ ขุดสระเอาดินไปทำถนนนะครับ นี่ครับตัด slope ได้สวยมากครับนี่ โอ้ ฟันใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเปลี่ยนฟันใหม่ได้แล้วนี่ <laughs> เจอดินแบบนี้นี่ฟันหมดเร็วครับ สวัสดีครับ <laughs> FC ครับ FC ตองร้อยล้อนะครับ เจอกันนะบีบแต่ทักทายเลย อ๋อบั้นท้ายครับนี่หมุนตูดให้ดูหน่อย หมุนให้ดูบั้นท้ายกันหน่อยครับ แหม บั้นท้ายใหญ่โตโมโหลานครับ โอ้ วางดินแรงแท้หรอกพี่ บั้นท้ายเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ครับตัวนี้ ด้านหลังมีกล้องด้วยนะครับมีกล้องมองหลังด้วย ระบบช่วงล่างก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ไวแท็ก80 เซนนะครับตัวนี้ roller 7ตัว carrier 2ตัว นะครับน้ำหนักก็ ดูตีรวมๆก็ประมาณ20 ตันนะครับ ระบบเครื่องยนต์ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบความเร็วเทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่145 แรงม้านะครับ บุงกี 1.2 คิว ถือว่า ออกแบบมาได้สวยครับบอดี้ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการทำงานการขุดนี่ก็สุดยอดครับ สำหรับรถขุดค่ายแคท เต็มแล้วครับแหม จ้วงเอาจ้วงเอาเลย เต็มแล้วลูกพี่ ยังไม่พอครับ ใส่อีก เอาแถม จะไปไหมไม่ไปจะได้แถมอีก <laughs> สงสัยคนขับลงไปปัสสาวะหรือเปล่าครับ งูตักตลอดครับนี่ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย นี่ก็มาอีกแล้วนี่ โปรเฟียเหมือนกันครับอันนี้โปรเฟียอู้ค่อนข้างสวยครับคันนี้ หล่อเลย โอ้ คันนี้ติดฟิล์ม เขาเรียกอะไรฟิล์มสีฟ้านะครับนี่ แต่ถ้าส่วนตัวผมคือ ฟิล์มอย่างนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะครับ <laughs> เวลาขึ้นไปนั่งนี่มันหลอกตาครับ สู้ฟิล์มดำไม่ได้แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ อ๋อ มาดูเจ้าฮินโน่ปีกนกกันหน่อย ไตบอครับนะ โอ้ เคยตะลุมเลย บอก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ มาดูเจ้าเน็กเจนกันต่อ บางคนก็เรียกเน็กเจนนะครับบางคนก็เรียกก่อนเน็กเจน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เรียกตามเขาเหมือนกัน <laughs> อ้าวทำไมอ่ะ ให้ตั้งลำใหม่เหรอ อ๋อให้ถอยเสียบสองคันเลย อย่าบอกนะจะปล่อยออกทีละสองคันเลยนี่ ตักใส่คันนู้นตักหนึ่งครับแล้วก็คันนี้ตักหนึ่ง อู้ แม่ แล้วก็ใส่คันนู้นด้วย มาทีละสองจัดให้ทีละสองเลยครับ นี่ธรรมดาที่ไหนตักไม่ทันแล้ว <laughs> เอามาจอดเรียงกันเลย ใส่คันนี้ด้วยใส่คันนู้นด้วยเอา แหมไวจริงๆครับ ใครว่าแคทช้าเนี่ยแคทไม่ช้านะครับ มันอยู่ที่คนขับว่าเขาจะตั้งโหมดอะไรแค่นั้นเองครับ ว่าอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับ ว่าเป็นหน้างานแบบไหน บางคนไปเห็นเขาทำงานแบบเขาตั้งโหมดช้าเงี้ยครับเขาว่าอู้แคทช้า ความจริงแล้วแคทไม่ช้าเลยนะครับ ก็เร็วเหมือนกัน เหมือนคนอ้วนนะครับ คนอ้วนบางคนก็ ช้าบางคนอ้วนบางคนก็เร็วนะครับ บางคนก็คล่องแคล่วนะครับ เดินคล่องแคล่วว่องไวครับ บางคนก็ อืดอาดนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้ยอ้วนช้าเงี้ยไม่ช้านะครับ นี่ครับใครเราดูบั้นท้ายสวยๆครับ อันนี้มีติดสติกเกอร์ สะท้อนแสงเพิ่มเติมด้วยนะครับคาดแดง <laughs> สติกเกอร์มาจากโรงงานเขาก็จะเป็นด้านล่างนะครับ เป็นสติกเกอร์เหลี่ยม สติกเกอร์มุมซ้ายขวานะครับ เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ เวลา รถขุดนี่ทำงานอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยนะครับ เวลาจอดไว้หรืออะไรอย่างงี้ก็เวลารถขับมานี่ก็ ไฟหน้ารถก็จะได้สะท้อนนะครับ เวลาส่องเจอท้ายไมคโครก็จะสะท้อนกลับ พี่แคทเนี่ยใช้รอบเครื่องค่อนข้างที่จะเบานะครับ นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ เรื่องรอบเครื่องนี่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แน่นะครับ อ้าวคันนู้นเต็มแล้วครับ คันนี้เลยเมื่อกี้หนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้หนึ่งออกได้เลย นี่ครับ เป็นกลยุทธ์ในการขุดนะครับ อ้าวใส่ครับยังไม่เต็ม บางทีก็รถมาพร้อมกันครับ มันบางทีอาจจะได้จอดรอนาน ถ้าใช้วิธีนี้ก็ ค่อนข้างที่จะปล่อยรถออกได้เร็วนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้จอดรอนานมากนะครับ น่าจะวงกีสุดท้ายแล้วครับนี่ ไป ยังไม่พอ ใส่อีก เอ๊ะคันนี้ทำไมใส่เยอะกว่าเพื่อนแต่คันนี้นะ นี่ครับ ดินนี้ครับสวยๆเลย เอาไปทำถนนครับนี่ ไป บิดตัวแล้วครับ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ จะขุดถอยหลังแล้ว เดี๋ยวทำฐานยืนก่อนครับ โกยทำฐานยืนใหม่ก่อน นี่เป็นไงล่ะ ทำฐานยืนให้เสมอครับเพื่อจะเวลายืนจะได้ไม่กระดกนะครับ จะได้มาตรฐานมั่นคงครับ ตอนสมัยผมเป็นเด็กรถครับนี่ลูกพี่ให้ทำแต่งานอย่างนี้เลยนี่ <laughs> ตักดินทอยดินครับนี่ถ้าเป็นงานตรงไหนที่ดึง slope หรือ ต้องเก็บรายละเอียดนี่ก็ไม่ทำครับ ถ้าเป็นงานอย่างนี้นี่แค่ดูระดับข้างล่างให้ได้ครับ ถ้าเราตักเป็นแล้วก็อ่านงานเป็นแล้วก็ไม่ยากครับ นี่ครับตักใส่ดำ สนุกครับขับแมคโคร แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมก็คือว่าสนุกนะครับ <laughs> สมัยเป็นเด็กรถนี่โอ้ขนาดพักเที่ยงนี่ แทบจะไม่อยากพักครับลูกพี่ไปกินข้าวนี่ขึ้นเลย ขุดรอลูกพี่ครับ สมัยนี้ไม่รู้ว่ามีเด็กรถหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นผมนี่ก็ ยังพอมีอยู่นะครับ ก่อนจะขับรถเป็นนี่ ต้องเป็นเด็กรถก่อนนะครับ ต้องอัดจระบีล้างรถเติมน้ำมันนะครับ หุงข้าวซักผ้าทำสารพัดอย่างครับ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกพี่เอ็นดูครับ ทำให้ลูกพี่เอ็นดูทำให้เถ้าแก่ รักนะครับ เถ้าแก่ก็มาดูงานเป็นบางครั้งครับบางวันก็ไม่มาครับ ทุกอย่างอยู่ที่ลูกพี่เราเนี่ยครับ ถ้าขยันขยันนี่ยังไงก็อยู่ได้ครับถ้าขี้เกียจนี่ก็จบข่าวเลย อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายด้วย คันนี้แล้วกันครับคันนี้เป็น10 ล้อนะครับคันนี้ แต่หัวยื่นนะครับ หัวยื่นทรงคล้ายๆ12 ล้อนะครับแต่ว่าเป็น10 ล้อ โอ้ยื่นสุดบูมเลยครับ เต็มเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้เกือบติดครับเมื่อกี้ ออกตัวไม่ไหว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ